รีวิวคุชชั่นที่เสกผิวเรียบเนียนเหมือนให้ AI generate ผิวให้จาก Gentle Color สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ball Surawit Channel ครับ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับผมวันนี้บอลจะมาพูดถึงคุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดจาก Gentle Color นะครับผมซึ่งคุชชั่นตัวนั้นที่บอลจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือนี่เลยครับผม Gentle Color AI Cushion เป็นคุชชั่นที่เขาเคลมเอาไว้แรงมากเลยนะครับว่าช่วยคุมมันกันเหงื่อและที่สำคัญคือติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเสกผิวให้เรียบเนียนเหมือนให้ AI เนี่ยมา generate ผิวให้ ที่สำคัญคือบางเบาแต่ให้การปกปิดระดับสูง packaging ของคุชชั่นรุ่นนี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะมาในลักษณะที่เป็น packaging แบบตลับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมจะมีความหนานิดนึง แล้วก็มีความเงาตลอดทั้งตัวของ packaging เลยนะครับและคุชชั่นรุ่นนี้นะครับผมมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับผมซึ่งสีที่บอลเลือกมาเนี่ยเป็นสี 02 สีเบจนะครับผมเดี๋ยวบอลจะเอาไปลองใช้ให้ดูนะครับผมว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะปกปิดดีไหมจะติดทนและควบคุมความมันยาวนานถึง 12 ชั่วโมงจริงอย่างที่แบรนด์เขาเคลมเอาไว้หรือเปล่า ถ้าท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวบอลจะไปใช้ให้ดู แล้วก็กลับมากันที่หน้าสดนะครับผมอันนี้คือหน้าของบอลที่หลังจากที่ลงครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยบอลจะมาลองใช้คุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดจาก Gentle Color ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมซึ่งจะเป็นคุชชั่นตัวนี้นะครับ นี่คือ Gentle Color AI Cushion นะครับผมสีที่บอลเลือกมาเนี่ยเป็นสี 02 สีเบจนะครับ ตลับคุชชั่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวตลับตรงนี้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับผมเปิดมาข้างในหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ พับเป็นพับหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวบอลจะมาลองใช้ให้ดูนะครับผมว่ามันจะปกปิดดีไหมควบคุมความมันดีหรือเปล่าเพราะว่าคุชชั่นรุ่นนี้เขาบอกไว้ว่าปกปิดดีควบคุมความมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวบอลจะมาลองให้ใช้ให้ดูกันนะครับผมว่ามันจะปกปิดดีไหมแล้วมันก็จะควบคุมความมันดีหรือเปล่า ช่วงนี้บอลก็จะมีสิวจากใบมีดโกนนะครับผมจากการโกนหนวดโกนเคราตรงนี้ออกเราจะแพ้ใบมีดโกนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิวขึ้นนะครับ เดี๋ยวบอลจะมาลองให้ดูกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับผมหน้าตาพับเป็นหน้าตาที่ ไม่เคยเห็นพับทรงแบบนี้นะ เขาน่าจะทำมาเอาไว้แบบเข้าแบบพวกร่องใต้ตาหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะลองใช้ดู
อันนี้จะลองเอาพับจิ้มคุชชั่นให้ดูนะครับผมอู้ได้เนื้อคุชชั่นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เพิ่งแบบจิ้มให้ดูครั้งแรกเหมือนกันทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันอ่ะเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง tap ลงไปทีแรกโอ้ปกปิดดีอยู่นะว่าบาปไป ลอง tap ดูแล้วมีความรู้สึกว่าคุชชั่นตัวนี้ก็เนื้อนิ่มเกลี่ยง่ายดีนะไม่เหนียว
เดี๋ยวบอลจะลองลงให้ดูสักครึ่งหน้าก่อนนะครับผมให้ดูความแตกต่างระหว่างลงคุชชั่นกับไม่ได้ลงคุชชั่นนะครับ
ความรู้สึกส่วนตัวตอนที่ลงคุชชั่นนะมีความรู้สึกว่าคุชชั่นอันนี้เนี่ยเป็นคุชชั่นที่เกลี่ยง่ายไม่เหนียว ในส่วนของเรื่องการปกปิดเนี่ยมีความรู้สึกว่าปกปิดดีอยู่นะ
อันนี้คือลงคุชชั่นชั้นเดียวนะครับผมอันนี้ลงแค่ครึ่งหน้านะครับผมครึ่งฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงส่วนครึ่งฝั่งนี้ลงคุชชั่นไปแล้วจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับผมคือคุชชั่นตัวนี้เนี่ยก็ปกปิดดีเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือเพิ่งลงไปชั้นแรกนะครับผมเดี๋ยวบอลขออนุญาตไปลงคุชชั่นให้ทั่วทั้งหน้าก่อนนะครับก่อนที่คุชชั่นฝั่งนี้มันจะเซ็ตตัวนะ อันนี้ลงคุชชั่นเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างก็จะประมาณนี้นะครับผมให้การปกปิดดีอันนี้เพิ่งลงไปแค่ชั้นเดียวนะบอลคิดว่าน่าจะบิวเพิ่มเพื่อเพิ่มการปกปิดได้แต่ว่าบอลเท่านี้พอละแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะใช้วิธีของบอลที่บอลจะใช้วิธีการ tap เติมเป็นจุดนะครับผมเพื่อปกปิดแบบรอยสิวรอยดำอะไรแบบเนี้ย จะแต้มเฉพาะจุดแบบนี้นะครับ บอลจะไม่ได้เติม เข้าไปอีก layer หนึ่งเต็มๆนะจะแต้มปิดเฉพาะจุดแบบนี้เอา ซึ่งบอลว่าแค่ชั้นเดียวก็โอเคแล้วนะ ถ้ากับคนที่มีปัญหาผิวประมาณแบบบอลเนี่ย ชั้นเดียวก็น่าจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาผิวเยอะกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มการแบบ เพิ่มเข้าไปอีกสักชั้นหนึ่งก็น่าจะปกปิดได้ดีมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับบอลแค่นี้พอละ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมข้อเสียที่เจออย่างหนึ่งเลยก็คือพัฟเป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้คือเหมือนจะใช้ง่ายแต่พอใช้จริงๆเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันแอบใช้ยากอยู่นิดนึงนะครับผมมันเกลี่ยได้ดีแต่ว่าตรงที่มันเป็น ตรงเนี้ยเป็นเสี้ยวตรงเนี้ยมันเข้าร่องตาได้ไม่จริงเพราะว่าขอบของ พับอ่ะมันค่อนข้างที่จะหนานิดนึงมันเข้าร่องตาได้ไม่ค่อยจะจริงนะครับผมถ้าเทียบกันกับพับทรงหยดน้ำเนี่ยบอลชอบพับทรงหยดน้ำมากกว่านะครับ สำหรับใครที่กังวลว่าคุชชั่นตัวนี้จาก Gentle Color เนี่ยมันจะมีน้ำหอมไหมมีพาราเบนไหมอันนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาเขียนติดข้างกล่องเลยนะครับผมว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมไม่มีส่วนผสมของพาราเบนไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และที่สำคัญก็คือส่วนผสมเนี่ยเป็นวีแกน 100% ใช้แล้วไม่อุดตันรูขุมขน เพราะฉะนั้นเรื่องที่ว่าจะมีน้ำหอมไหมมีพาราเบนไหมมีแอลกอฮอล์ไหมนี่หายห่วงได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขามีเขียนติดข้างกล่องเลยว่าไม่ผสมสารพวกนั้นมา เดี๋ยวบอลขออนุญาตไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันว่าถ้าหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ย finish มันจะเป็นยังไง อันนี้แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม finish จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็คือ matte สนิทไปเลยนะครับก็ตัวคุชชั่นเองเนี่ยใช้แล้วก็มีความบางเบาแต่มีความปกปิดค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมใช้กับแป้งใช้กับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ความ matte สนิทดีซึ่งเจ้าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนใช้อ่ะตอนที่แบบยังไม่ได้เซ็ตแป้งไม่ได้เซ็ตอะไรอ่ะแอบมีหลุดนิดนึงนะแต่ว่ามันเติมลงไปได้ก็เติมลงไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันว่าถ้าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันยังจะหลุดอยู่ไหมหรือว่ามันจะติดทนดียาวนาน12 ชั่วโมงเหมือนอย่างที่แบรนด์เขาเคลมเอาไว้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 9 นาทีนะครับผมเดี๋ยวบอลจะออกไปข้างนอกไปทดสอบคุชชั่นตัวนี้ดูกันว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะกันน้ำกันเหงื่อทนแดดทนฝนทน แบบไม่หลุดไม่ลอกจริงไหม จะ matte สนิทคุมมันดีหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวบอลจะลองออกไปใช้ให้ดูกัน
มาเช็คให้ดูตอนนี้เป็นเวลา 3 โมง 15 นาฬิกา ก็ รองพื้น ก็คุชชั่นก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม แต่ว่ามีเหงื่อแทรกทะลุออกมาเห็น ตอนนี้อยู่วัดพระแก้ว อากาศก็จะร้อนนิดนึง
เมื่อกี้เพิ่งจะบ่นว่าอากาศร้อนนิดนึง ผ่านไปแป๊บหนึ่งอยู่ๆฝนก็ตกใส่หัวซะอย่างนั้น อ่ะให้ดูว่าเป็นยังไง
ผ่านมาแป๊บหนึ่งแล้วฝนมันตกก็เลยมานั่งหลบฝน แต่ว่าเมื่อกี้ไปโดนฝนมา ตอนนี้เป็นเวลา 15:36 น.ก็เอามาให้ดูว่า รองพื้นก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม ทุกอย่างอยู่ดีเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะโดนน้ำฝนไปแล้ว แต่ซับออกไปเนี่ยไม่มีคุชชั่นติดออกมาเลย แล้วก็ไม่มีอะไรหลุดติดออกมาเลย คือถ้าถามว่ากันน้ำไหมนี่ส่วนตัวก็มองว่ากันน้ำนะ แต่ว่านี่เพิ่งจะผ่านมา 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าจนกว่าจะกลับบ้านแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะหยาไหม มันจะยังติดดีอยู่ไหม ตอนนี้เป็นเวลา 17:19 น.รองพื้นก็ ไม่ใช่รองพื้นสิ คุชชั่นก็ยังอยู่ปกติดีเหมือนเดิม ปกปิดเท่าเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม คุมมันดีเหมือนเดิม ไม่หลุดไม่ลอก แต่พอพลิกข้างๆจมูกเริ่มแบบมันๆนิดนึง แต่ก็โอเคพอรับได้
ฝนหยุดแล้วขึ้นมางาน The Cloud Holidays Thailand ที่สนามหลวง ตอนนี้เวลา 17:38 น.อ่ะให้ดู อากาศหลังฝนก็คือร้อนอบอ้าวมาก แต่ให้ดูว่าอ่ะคุชชั่นอะไรเอ่ยก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม
มาเช็คให้ดูอีกรอบนึง ตอนนี้อยู่แถวท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณ ตอนนี้เป็นเวลา 18:53 น.ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีอะไรหลุด
ขึ้น MRT มาเยาวราชนะครับผม อันนี้มาเช็คหน้าให้ดูนะครับผม ตอนนี้อยู่เยาวราชนะ ตอนนี้เป็นเวลา 19:57 น.ก็มาเช็คหน้าให้ดูนะครับผม มีความรู้สึกว่าผิวมันเริ่มมันๆแล้วแหละ แต่ก็ยังได้อยู่โอเค กินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จออกมาเดินข้างนอกต่อนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 20:42 น.ก็อากาศมันก็ร้อนแหละ มันอบอ้าวนิดนึงแหละ เพราะว่าฝนมันตก หน้าก็คือเริ่มมันแล้วแต่ได้อยู่
ตอนนี้เวลา 21:18 น.อยู่ที่เยาวราช จะบอกว่ามาเช็คให้ดูเป็นรอบสุดท้าย อยากให้เห็นมากเลยอ่ะ ข้างจมูกตรงเนี้ย ข้างจมูกตรงเนี้ย มันลอก แต่ว่าตรงอื่นอ่ะไม่มีปัญหาอะไร ลอกอ่ะมันลอกตรงข้างจมูกที่เดียวเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเช็คให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 23:33 นาทีนะครับผมบอลแต่งหน้าเสร็จไปเมื่อตอนประมาณเที่ยงนะครับผมตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วก็รวมเวลาก็รวมๆ12 ชั่วโมงนะครับผมเกือบๆ12 ชั่วโมงถามว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็มีน้ำมันเนี่ยแทรกทะลุออกมาบ้างนิดหน่อยนะครับผมซับหน้าไปแล้วครั้งที่ 1 ครั้งที่2เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าซับหน้ารอบที่3เนี่ยตรงบริเวณข้างจมูกเนี่ยมีหลุดออกไปนะครับผมแต่อย่างบริเวณอื่นเนี่ยอย่างบริเวณหน้าแก้มหรือบริเวณหน้าผากเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมไม่หลุดลอกไม่หลุดออกไปยังติดทนดีเหมือนเดิมและยังให้การปกปิดดีเหมือนเดิมนะครับผม
มาเดี๋ยวบอลจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมว่าคุชชั่นตัวนี้จาก Gentle Color เนี่ยมีข้อดียังไงมีข้อเสียยังไงหลังจากที่ไปใช้มาแล้วเนี่ยรู้สึกชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
หลังจากที่บอลได้ไปทดสอบการใช้งานของเจ้า AI Cushion ตัวนี้จาก Gentle Color นะครับผมทดสอบการใช้งานยาวถึงเกือบ 12 ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวบอลจะมาสรุปให้ฟังกันว่าข้อดีมีอะไรบ้างและข้อเสียมีอะไรบ้างชอบอะไรและไม่ชอบอะไรในคุชชั่นตัวนี้บ้าง มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนนะครับผมคุชชั่นตัวนี้เนี่ยให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าหน้าของบอลเนี่ยมันมีสิวจากใบมีดโกนนะครับผมแต่ว่าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยก็ให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากเลยบอลแค่ใช้ไปใน layer เดียวนะครับบอลไม่ได้เพิ่ม layer เพื่อเพิ่มการปกปิดนะครับผมอย่างในคลิปบอลใช้ไปแค่ layer เดียวบอลมีความรู้สึกว่ามันเป็นการปกปิดแบบการปกปิดระดับปานกลางแต่เป็นปานกลางที่ปานกลางที่ดีอ่ะเป็นปานกลางที่แบบปานกลางที่ปกปิดได้เยอะเพราะว่าโดยปกติแล้วอะรอยสิวรอยดำขนาดนั้นน่ะมันจะต้องใช้การแบบเหมือนเป็นการบิวซ้ำลงไปสักประมาณ2รอบมันถึงจะเริ่มปกปิดแบบเห็นได้ไม่ค่อยชัดแต่ว่าเจ้าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยบิวลงไปแค่รอบเดียวลงไปแค่ชั้นเดียวเนี่ยมันก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีมากแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ที่ใช้งานมาบอลมองว่าคนที่มีปัญหาสิวรอยดำหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยตัวเนี้ยเอาอยู่เลยครับ และข้อต่อมาที่บอลชอบเลยก็คือมันติดทนยาวนานให้การปกปิดแต่บางเบาและที่สำคัญก็คือใช้แล้วควบคุมความมันได้ดีกันเหงื่อได้ดีอย่างในคลิปที่บอลใช้ให้ทุกคนเห็นนะจะเห็นเลยว่ากว่าเหงื่อมันจะออกก็คือประมาณ3ชั่วโมงผ่านไปอ่ะกว่าเหงื่อมันจะออกมาแล้วก็ในคลิปนั้นอ่ะบอลก็โดนฝนด้วยโดนฝนอยู่ประมาณ2รอบ3รอบอ่ะ คุชชั่นมันก็ยังติดทนดีไม่หลุดไม่ลอกออกไปนะครับผมบอลก็เลยมองว่าคุชชั่นตัวนี้ทนน้ำทนฝนแล้วก็ที่สำคัญก็คือภายใน 3-4 ชั่วโมงแรกน่ะเราหวังผลในเรื่องของการกันเหงื่อได้เลย ในเรื่องของสีคุชชั่นรุ่นนี้อย่างที่บอลพูดไปเลยนะครับเมื่อกี้ว่าคุชชั่นรุ่นนี้มีสีให้เลือกมากถึง5สีนะครับเริ่มจากเบอร์ 00 ไปถึงเบอร์ 04 ซึ่งสีที่บอลเลือกมาเนี่ยเป็นสี 02 สีเบจนะครับผมบอลใช้แล้วไม่ drop ไม่หมองสีไม่เปลี่ยนไม่ transfer และอีกอย่างหนึ่งที่บอลชอบคุชชั่นนี้นะครับผมก็คือ
คุชชั่นตัวนี้เนื้อมันเกลี่ยง่ายและที่สำคัญก็คือเจ้าพับของมันเนี่ยเป็นพับที่ไม่ค่อยกินเนื้อคุชชั่นสักเท่าไหร่นะครับตลับของคุชชั่นรุ่นนี้เนี่ยเป็นตลับที่เงาแบบนี้ตลอดทั้งตัวตลับเลยนะครับผมจะเว้นไว้แค่ตรงนี้ที่หนึ่งที่มันจะเป็นแบบเอาไว้ติดฉลากนะครับผมมันจะไม่เงาเหมือนตรงอื่นแต่ว่าตรงบริเวณอื่นของคุชชั่นรุ่นนี้เนี่ยเงาหมดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครพกออกไปข้างนอกแบบขี้เกียจล้วงหาแป้งหรือว่าล้วงหาอะไรที่มันแบบมีกระจกเพื่อเปิดออกมาเนี่ยสามารถหยิบเจ้าตัวนี้แล้วก็เอามาส่องหน้าได้เลยเพราะว่ามันเงามากจริงๆ และคุชชั่นตัวนี้มีส่วนผสมของสารกันแดด SPF 50 บวก PA 3 บวก และที่สำคัญคือคุชชั่นตัวนี้ไม่ผสมน้ำหอม ไม่ผสมพาราเบน ไม่ผสม mineral oil ไม่ผสมแอลกอฮอล์ และที่สำคัญคือส่วนผสมเป็นวีแกน 100% ใช้แล้วไม่อุดตันรูขุมขน ซึ่งมันจะมีติดอยู่ข้างกล่องตรงนี้เลยนะครับผมว่ามันจะผสมอะไรบ้าง ไม่ผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมเป็นธรรมชาติ ใช้แล้วไม่อุดตันรูขุมขนหรืออะไรยังไงที่เราพูดมาทั้งหมดเนี้ยมันจะติดอยู่ข้างกล่องของคุชชั่นตรงนี้เลยนะครับ พูดถึงข้อดีไปแล้ว เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับผม ข้อเสียอย่างแรกที่บอลเจอเลยก็คือ พับ เพิ่งพูดถึงข้อดีไปว่าพับเกลี่ยง่าย ข้อเสียข้อแรกที่พูดมาเลยก็คือพับ พับในที่นี้เนี่ยที่บอลจะพูดถึงเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายจากการที่ว่าแบบพับมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ว่าพับมันเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับผมคือบอลเข้าใจได้แหละว่าเขาคงทำตรงโค้งตรงนี้มาเพื่อที่ให้เข้ากับแบบใต้ตาหรืออะไรแบบนี้แต่ทำทรงโค้งมาแต่ไม่ทริมขอบมาซึ่งขอบอ่ะค่อนข้างหนามากแล้วก็กว้างมากแบบนี้นะครับผมพอใช้งานจริงๆเนี่ยขอบมันไปจิ้มลูกตาซึ่งมันใช้ไม่ได้มันเอาเข้ามุมเข้าซอกตรงตาไม่ได้ บอลมีพับคุชชั่นอยู่อีกอันนึงอะเดี๋ยวบอลจะเปรียบเทียบให้ดูนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมครับว่าขอบของเจ้า Gentle Color เนี่ยมันมีความหนากว่ามันมีความแบบยื่นออกมามากกว่าซึ่งพอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจิ้มลูกตามันเข้าร่องใต้ตาไม่ได้นะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยบอลยังมีความรู้สึกว่าชอบพับที่เป็นทรงหยดน้ำแบบนี้มากกว่านะครับผมแต่ถามว่าพับแบบนี้ใช้แล้วดีไหมใช้แล้วดีผมแต่ว่าข้อเสียของมันก็อย่างที่บอลบอกไปเลยครับว่าตรงขอบข้างๆตรงนี้มันควรทริมให้มันแบบเข้าไปมากกว่านี้นะครับผมมันไม่ควรยื่นออกมามากขนาดนี้เพราะว่าพอมันยื่นออกมาแบบนี้แล้วมันเข้าร่องใต้ตาก็ไม่ได้ถ้าจะบอกว่าก็ลองพลิกเอาอีกทางนึงมาใช้ดูสิก็อีกทางนึงก็เหมือนกันเลยครับขอบหนาขอบยาวขอบยื่นออกมาเหมือนกันเลยใช้กับใต้ตาเนี่ยอาจจะแอบยากนิดนึงนะครับ และข้อเสียอีกข้อหนึ่งเลยที่บอลเจอจากคุชชั่นตัวนี้ก็คือคุชชั่นตัวนี้เนี่ยเป็นคุชชั่นที่ปกปิดดีจริงเกลี่ยง่ายจริงบางเบาจริงแต่เซ็ตตัวค่อนข้างช้ามาก คือบอลเกลี่ยคุชชั่นทิ้งไว้ประมาณแบบ5นาทีอะแล้วบอลก็เริ่มแต่งหน้า พอเอาแปรงจิ้มลงไปปุ๊บดึงออกมาปรากฏว่าคุชชั่นนะมันติดแปรงออกมา ก็เลยลองเอานิ้ว tap ๆดูปรากฏว่าคุชชั่นยังไม่เซ็ตตัว คือบอลมองว่าด้วยความที่มันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็เลยเซ็ตตัวช้านิดนึงนะครับผมอาจจะต้องใช้เวลาในการช่วยให้มันเซ็ตตัวนิดนึง อาจจะต้องใช้ตัวช่วยไปไดร์เป่าผมหรือว่าอะไรแบบนี้มาช่วยเป่าให้มันแห้งนิดนึงนะครับผมเพราะว่าพอมันไม่เซ็ตตัว แล้วเราจะแต่งหน้าต่อเนี่ยมันแต่งได้ยากนิดนึง โชคดีตรงที่ว่าบอลยังไม่ได้เซ็ตแป้งยังไม่ได้เซ็ตอะไรเลย พอมันติดแปรงออกมาปุ๊บบอลก็เลยสามารถเติมลงไปได้ เติมลงไปเพื่อซ่อมตรงที่มันหลุดออกมาได้นะครับผมแต่มันก็ต้องใช้เวลาในการแบบรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงอะในเรื่องของการติดทนจะถามว่ามันมีหลุดไหมมันมีอะไรไหมเนี่ยมันมีหลุดนะครับผมอย่างที่บอลได้ลองใช้ให้ดูนะครับผมว่าใช้ไปแบบจนถึงตอนประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะพอมันมีน้ำมันออกใช่ปะมันแทรกทะลุออกมาตรงบริเวณจมูกตรงบริเวณข้างจมูก ซึ่งมันเป็นบริเวณที่น้ำมันมันแทรกทะลุออกมาได้อยู่แล้วซับไปตอนแรกๆนะ2-3 ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าเข้ารอบที่3รอบที่4เนี่ยมันเริ่มมีการหลุดตรงบริเวณข้างจมูกนะครับผมซึ่งถ้าถามบอลนะบอลมองว่าหลุดข้างจมูกนะเป็นอะไรที่ปกติมากบอลไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียนะครับแต่บริเวณอื่นอย่างหน้าแก้มหรือว่าหน้าผากตรงบริเวณปลายคางอะไรแบบนี้ไม่หลุดไม่ลอกออกมาเลยนะครับผมปกปิดดีบางเบาเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยจะมีหลุดก็แค่ตรงบริเวณข้างจมูกซึ่งสำหรับบอลอย่างที่บอลบอกไปเมื่อกี้เลยว่าถ้าหลุดแค่ข้างจมูกบอลมองว่านั่นไม่ใช่ข้อเสียเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ และผลลัพธ์โดยรวมของคุชชั่น Gentle Color AI Cushion ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่บอลได้ใช้แล้วเนี่ยบอลมีความรู้สึกว่าก็ตรงอย่างคำเคลมที่เขาเคลมเอาไว้หลายข้อเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งควบคุมความมันและติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมง และที่สำคัญก็คือบางเบาแต่ให้การปกปิด ราคาของคุชชั่นตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 690 บาท แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตกใจราคานะครับผมเพราะว่าราคานี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นกับส่วนลดนะครับผมขอแอบกระซิบก่อนว่าไม่เคยเจอราคา 690 บาทเต็มนะถึงแม้ว่าหน้าเว็บไซต์เขาจะเขียนไว้ว่าราคา 690 บาทก็จริงแต่พอกดซื้อจริงๆเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 300-400 กว่าบาทเองนะครับผมไม่ถึง 690 บาทแน่นอน หากท่านใดสนใจคุชชั่น Gentle Color AI Cushion ตัวนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นวัตสันบิวเทรียมหรือว่าจะเป็น Eve and Boy ทางช่องทางออนไลน์สามารถกดค้นหาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Shopee หรือ Lazada กดค้นหาคำว่า Gentle Color และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวการใช้งานจริงของคุชชั่น Gentle Color AI Cushion ตัวนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของบอล และเช่นเคยนะครับหากท่านใดมีข้อคิดเห็นอยากจะเสนอแนะให้บอลปรับปรุงในด้านใดสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับบอลจะนำทุกความคิดเห็นของทุกท่านเนี่ยไปปรับปรุงให้วิดีโอของบอลดีขึ้น วันนี้บอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ